สวัสดีครับ ชาว eFootball ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็จะพบกันเช่นเดิมเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยจะมานะครับอธิบายการจัดแผนนะครับ 4-1-2-3 ในแบบ คล้ายๆลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่าจะเป็น AMF 2 คน นะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่าเหตุผลที่ผมเลือกสไตล์นี้อะไรยังไงนะครับไปรับชมกันเลยครับ มาครับมาดูกันตรงนี้ครับประตูนะครับผมเนี่ยเริ่มเลยนะ <laughs> นี่ครับประตูเนี่ยนะครับเป็นนอยเออร์นะครับ offensive goalkeeper อยู่แล้วนะแล้วอันนี้คือเราจะใช้ใครก็ได้นะครับประตูเนี่ยไม่จำเป็นนะครับที่จะเป็นต้องเป็น offensive นะสามารถใช้ defensive ได้นะครับ กองหลัง4คนนะครับคู่เซนเตอร์เป็น ฟานไดกับวารานซึ่งเป็นบิวอัพคู่นะครับผมอยากให้เกมมันบิวจากแดนหลังได้ด้วยนะครับผมก็เลยใส่เป็นบิวอัพคู่เลยนะครับ คือแบบจ่ายไปจ่ายมาข้างหลังได้ด้วยนะครับผม แล้วก็แบ็กซ้ายเป็นโรเบร์ตสันแบ็กขวาเป็นเทรนต์นะครับ อย่างที่บอกนะครับเทรนต์เป็น cross specialist นะเอาไว้แบบเติมขึ้นไปเปิดอะไรอย่างนี้นะครับโรเบร์ตสันก็เป็น offensive fullback นะครับก็เอาไป เติมขึ้นไปเปิดได้เหมือนกันนะครับเป็นแบ็กจอมบุกนะไม่ใช่แบบแบ็กคู่นะเพราะว่าจะเล่นพยายามแบบเล่นให้เหมือนลิเวอร์พูลอ่ะเอาง่ายๆ กลางรับเป็นคาเซมิโร่นะครับซึ่งเป็น anchor man ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยเกมรับเราได้เยอะมากนะครับสำหรับสไตล์ anchor man นะครับแล้วก็กลางรุก2คนเนี่ยเป็นสไตล์Creative Playmaker นะครับทั้งคู่นะ เพราะว่าเหตุผลที่ใช้ Creative เนี่ยเพราะว่าอยากให้มันสร้างสรรค์เกมตรงกลางให้กองหน้านะครับแล้วก็ให้แบบ พวกปีก2ข้างอ่ะเดี๋ยวจะไปถึงปีกนะครับอ่ะคือเอาไว้สร้างสรรค์เกมในแดนกลางนะครับ Creative 2คนเนาะ แล้วก็ปีกซ้ายปีกขวาเนี่ยเป็น Roaming Flank นะครับตรงนี้เนี่ยคือหลายๆคนยังสงสัยว่า หลายๆคนไม่ชอบเนาะว่า Roaming Flank แม่งชอบหุบเข้าในแต่ว่าวันนี้ผมจะมาจัดให้ดูว่าเล่นยังไงนะครับ Roaming Flank นะครับนี่เวนิซิอุสก็เป็น Roaming Flank เนาะซาร่าก็เป็น Roaming Flank นะครับเนี่ย ซึ่ง Roaming Flank เนี่ยเขาจะชอบหุบเข้าในแบบนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นข้อดีนะครับแล้วก็หน้าเป้าเนี่ยผมใช้เป็นเดนิสเบิร์กแคมป์นะครับ ก็เป็นสไตล์ Deep Lying Forward หรือว่า False 9 นะครับเขาก็จะลงมาแบบนี้ อารมณ์ AI วิ่งเนี่ยมันจะประมาณนี้ครับ เบิร์กแคมป์อาจจะอยู่แถวนี้นะครับ เวนิซิอุสกับซาร่าก็จะคอยวิ่งเหมือนทำหน้าที่แบบเข้าไปจบแทน เนาะ ประมาณนี้นะครับ นี่คือ AI การเล่นนะครับอาจจะประมาณนี้อาจจะไม่เป๊ะนะครับผมอาจจะไม่เป๊ะ 100% เพราะว่ามันอยู่ที่รูปเกมแล้วก็ฝั่งตรงข้ามที่เขาบังคับกองหลังด้วยนะครับแต่ส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้นะครับสิ่งที่ผมตั้งใจให้เป็นเนาะ นี่ เบิร์กแคมป์จะถอยต่ำลงมาเล่นกับพวกกลางรุกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปีกสองข้างเนี่ย จะเติมจะ คอยวิ่งหาช่องเข้าไปยิงนะครับแล้วก็หรือไม่ก็ตัดปั่นนะครับแล้วก็อาจจะมีเทนเปิดเข้าไปโหม่งบ้างอะไรบ้างนะครับ อ่ะก็ลองดูว่าจะเป็นอย่างที่ผมวิเคราะห์ไว้หรือเปล่าแล้วก็จัดแผนสามารถจัดตามได้นะครับผมอ่ะ แล้วดูตัวสำรองนะดูตัวสำรองนะครับตัวสำรองเนี่ยผมจะมี goal poacher ไว้1คนนะครับอย่างเช่นถ้าผมอยากได้ประตูนะครับหรือว่าผมไม่อยากให้หน้าผมลงมาแบบต่ำอะไรเงี้ย นะครับ ผมก็จะส่ง goal poacher ลงมา เพื่อที่จะให้เขาคอยวิ่งหาช่องนะครับแบบ คอยวิ่งหาช่องคอยวิ่งเข้า hot อะไรเงี้ยเหมือนแบบเปิดโถมเข้าไปอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มี hole player นะครับที่สมมุติว่าถ้าอยากได้ประตูเพิ่มนะครับผมก็เอาลงมา ตรงนี้นะครับ ลงมาตรงกลางนะครับเพื่อที่จะให้ hole player เนี่ยนะครับได้เติมขึ้นไป ไปลุ้นประตูด้วยนะครับนี่คือหน้าที่ของ hole player นะครับส่วนมากนี่แหละก็หลักๆก็มีหัวใจสำคัญมีประมาณนี้นะครับ หัวใจสำคัญของผมมีประมาณนี้นะครับไปเราไปลองกันเลยครับผม เปิดไอ้นี่เก่งเหรอ ผมโดนมาเยอะแล้วครับ ไปครับ อุ้ยโดนเตะ เบนาโดโหจิ้มมาแล้วได้อยู่ซาร่านี่ดีดมั่วๆมาแล้วเปิดเข้าไปดึง เกือบนะเกือบนะ อย่าเผลอนะบอกไว้ก่อนนะอย่าเผลอนะ กดแคมป์ให้มา ไนเดอร์ คืนไปก่อนครับ ตรงกลางมีเบนาโด ซาร่า เล่นกับเบิร์กแคมป์ซาร่า Roaming Flank กับ False Nine ครับ นี่แหละครับเขาจึงบอกว่า จัดแผนเก่งไง คือไม่เชื่อไปลองดูนะครับอย่าเพิ่งเชื่อถ้าคุณยังไม่ได้ลองนะครับ เห็นไหม คือถ้าเป็น goal poacher เนี่ยอาจจะไม่ได้ลูกแบบนี้นะครับอาจจะไม่ได้มีลูกแบบนี้นะ ก็จะอีกแบบหนึ่ง สับหลอกมาเอ้าแล้วยังไง โอ้ซาร่าไม่น่ารีบจ่ายเลย ชไนเดอร์อ่ะกูมอง โอเคไม่ผ่านอาซามิโลให้มา เห็นไหม สังเกตอะไรไหมคือ False Nine จะไม่วิ่งนะครับถ้าเป็น goal poacher อย่างเงี้ยเมื่อกี้มันวิ่งช่องไปให้แล้วนะ แต่ถ้าเป็น False Nine จะไม่วิ่งนะครับจะรอแบบ ลองบอลนะ ลองบอลจากพวกเนี่ย Roaming Flank เนี่ยเนาะ แล้วก็ทำชิ่งไป นี่แหละครับเวนิซุส โอ้โดนเตะสุดท้าย สไนเดอร์ เบิร์กแคมป์ ซาร่าให้มา นั่นแหละครับเบิร์กแคมป์กับซาร่าเอาฟานได้หัวทิ่มไปเลยโอ้โห เกือบนะเกือบนะเกือบนะ โอ้อย่างมัน จริง ไปคาเซมิโร่ อุ้ย ยังไงเคลียร์ก่อนสวย สวยเวนาโด
The attendance for this match was 71,550.
เบิร์กแคมป์ เวสลีย์ชไนเดอร์ วนมาก่อน เล่นกับเบนาโดครับมาเลยครับมา เบิร์กแคมป์มาชไนเดอร์โอ้ยมันเข้าซ้ายใกล้เลยยังครับขอวอร์มด้วยหน่อยได้ครับคุณภูมาเลยมาเลยมาเลยสร้างห้องไว้รอเลยครับ บาลาน นั่นแหละครับจิ้มมา ให้มาที่เบิร์กแคมป์ เบิร์กแคมป์ไซก้อยมาโอ้โหสวยมากเวเนซิอุสเวเนซิอุสยังไงเวเนซิอุสให้ไปที่เดนิสเบิร์กแคมเมอร์โอ้โห ประตูเซฟอีกโดเอ้ย โอ้ยงามงามงาม เข้ากันจริงๆเลยนะ ไปเอา hole player มาครับแล้วก็โอบา เสริมตรงที่ เอาตรงซาร่าเป็น Creative Playmaker แล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวสลับเอา อยู่ทางนี้นะครับจะได้มี Creative Playmaker แบบ เฉลี่ยเฉลี่ยกันอยู่นะครับอ่ะจัดไป เดี๋ยวถ้าเอา Playmaker ไปอยู่ใกล้ๆกันเดี๋ยวแม่งยืนทับตำแหน่งกันอีก
Substitution for Inter. Mohamed Salah.
กาก้าลงมาเปิดเลย พี่ก็จะ
Coming on the field,
ห้าวเกินนี่เขาเทนอยู่เนี่ย
number 22, Kaká.
เล่นเกมเสร็จแล้วครับโอเคครับไหนเราเปิดเสาแรกดิโกงไหม
Number 25,
เบนาโด อ๋อ
Number 30, Messi.
วารานให้มากาก้ากาก้าล็อกมาเข้าซ้ายปั่นโกล
Substitution.
อย่างที่บอกไหมล่ะ แก้วแก้วแก้ว ตามนี้นะครับตามนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube พ่อใหญ่บูมมาด้วยนะครับ
Inter.
4123นะวิธีการจัดแต่ถ้าชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกไว้ด้วยแล้วกันนะครับว่า
82
แบบพี่ลองจัดแผนนี้เล่นดูหน่อยอะไรเงี้ยได้นะครับได้นะ คอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยนะครับ นี่ไง โอบามาสวย เบนาโด อุ้ย วนมาถึงเมสซี่อุ้ย คิงส์ลีย์โกมอง โกมองโกมองลากเข้า มา
Two added minutes has been indicated.
แล้วเปิดมาตรงนี้เอ้าอุ้ย โอเคฟันได้ เวเนซิอุสให้มาโอเคครับผม นี่ฮะ จัดแผนเนาะ ข้อดีของการจัดแผนให้มันโอเคนะครับ ถ้าเรายิ่งจัดแผนดีเนี่ยเราก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกราบ
Please be made aware that smoking is only permitted in designated areas within these grounds.
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าเห็นว่ามี ประโยชน์ก็ฝากกดไลค์แล้วก็ กดแชร์หรือว่าแล้วก็กด Subscribe ช่อง YouTube พ่อใหญ่บูม Channel ไว้ด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้โชคดีมีชัยโชคชัยมีบัวขอบคุณครับ